ออกไปก่อน
ไม่ได้เอาตังค์มา
จริงดิ
จริง
พี่ครับ
ครับ
คือว่าเราสองคนเนี่ยฮะ ลืมเอาตังค์มาฮะ
ครับผม
ต้องทำยังไงอะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยทางร้านทำงานดีกว่าทางร้านเรามีงานให้ทำแล้วก็แลกกับอาหารมื้อนี้เลยดีไหมดีไหม
โอ้ ดีครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปทำครับ
ครับผม
ครับ
ไปเลยพี่วุฒิครับจะให้ผมสองคนเนี่ยทำอะไรครับผม
ได้ครับเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองส่วนเดี๋ยวให้น้องช่วยให้น้องจุ๋มครับช่วยสอนวิธีการแคะแล้วให้น้องบอลน่ะเข้าไปในครัวเพื่อจะแนะนำการทำเดี๋ยวจะให้มีคนสอนการแนะนำทำน้ำซุป
ครับผม อ๋อนะฮะครับเดี๋ยวทางนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวบอลเนี่ยเดี๋ยวไปจัดการข้างในแล้วกัน
ต้มยำ
แน่
ถ้าผมขอตัวลองไปลองทำก่อนนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ นี่คือชื่อพี่อะไรครับ พี่จุ๋มสวัสดีครับ
แล้วผมไปนู่นใช่ไหมครับ
สอนเทคนิคการทำให้ผมนิดนึงนะฮะ
วันนี้วันดีที่พวกเรามาเอารวมตัวกันเพื่อสร้างความเฮฮาให้กับทุกๆคนที่รักเสียงดนตรีได้ลองชิคจะเฮ้ยชิคจะเฮ้ยชิคจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเลยมาไม่ต้องมาลีลาจะเป็นเรเก้หรือว่าเป็นสกามาจอยกันให้มันกันฟรีฟรี Swing your arm ด้วยกันสักที
ชิคชิคาไม่ต้องสนใจอะไรปล่อยกาย
นี่นะครับน้ำซุปของผมก็เสร็จแล้วครับไหนของพี่บอลล่ะครับ
โอ้นี่ฮะของผมเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะดูจากสีหน้านะฮะน่ากินขนาดไหนครับ อ่ะ นะฮะเดี๋ยวเรามาใส่เลยใส่หัวเข้าไปเลยครับนี่เอาไว้ใกล้ๆเลย
ครับ
ครับเรียบรีบ นี่
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟให้ลูกค้ากันนะครับไปครับ
ไปครับ
นี่ครับได้แล้วครับก๋วยเตี๋ยวนะครับต้มยำครับ
น่าทานมากเลยครับ
ครับผมนะฮะเสร็จแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับเอาละฮะเดี๋ยวนี้เราอยู่กับคุณวุฒินะ
อ้าว
ครับผม
ฮะที่ผ่านมานี่คือคุณวุฒิเนี่ยคือเจ้าของร้านครับ
ครับ
นะคุณวุฒิครับคือเนี่ยฮะผมอยากจะถามนะว่า
พูดถึงนี้เลยดีกว่าครับ
ความเป็นมาเนี่ยของก๋วยเตี๋ยวสปาเนี่ยเป็นมาอย่างไรครับ
ใช่ครับก่อนอื่นขอแนะนำอาหารเลยดีกว่าครับก๋วยเตี๋ยวจริงๆมัน ชื่อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเป็นอาหารพื้นเมืองของแปดริ้วคืออำเภอพนมสารคาม แต่เขาจะมีสูตรดั้งเดิมคือจะเป็นปากหม้อต้นตำรับน้ำซุปจะเป็นน้ำใสปกติแต่ทางร้านเราก็คือจะเปลี่ยนน้ำซุปเพิ่มเป็นน้ำซุปเย็นตาโฟน้ำซุปต้มยำคือจะเป็นสูตรทางร้านเองแล้วส่วนเป็นก๋วยเตี๋ยวสปาก็จะมีที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ก่อนจะเปิดร้านเราได้ไป ที่พิษณุโลกจะมีก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเคยทานกันไหมครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
อ๋อ
ไม่เคยนะแต่เคย
รู้จักไหม
ผมเคยไปครับผมเคยไป
ได้ยินฮะ
เออ
ทานครับ
อ๋อ
ใช่แล้วเราก็ไปนั่งกินกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเราไปนั่งห้อยขาปกติ ห้อยขาปกติมันไม่ไฮโซ
อ๋อ อ๋อ
ได้ครับอ๋อ
เราลองมาให้ห้อยขาบนโต๊ะสปาเลยดีกว่าที่ตอนนี้เป็นคนนิยมแพร่หลายทั่วไป
ตอนนี้ โอ้โหถึงว่า
เห็นเขาว่ามีที่เดียวในประเทศไทยเลยเหรอครับตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้มีที่เดียวของประเทศไทยที่มีโต๊ะสปา โต๊ะก๋วยเตี๋ยวบนโต๊ะสปา
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยมีสปาเท้าไปด้วยครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยสนใจที่มาที่เนี่ยมายังไงครับพี่วุฒิครับ
อ่าคือมาง่ายๆนะครับเอามาจากเส้นสุขุมวิทนะครับเลี้ยวมาพัทยากลางนะครับร้านจะอยู่ขวามือนะครับตรงข้ามธนาคารค้าไม้ มองง่ายๆก็คือห่างจากเส้นสุขุมวิทประมาณ50 เมตร เห็นร้านเลยครับ
อ๋อ
ก็ไม่ไกลนะครับจากกรุงเทพมา
ใช่ครับ
คือเลี้ยวมาแป๊บเดียวไม่50 เมตรก็ถึงแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ไกลเลยครับท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากสนใจที่จะมาที่นี่ฮะ
ใช่ครับ
คุณนุชครับและเบอร์โทรที่นี่ฮะมีป่ะครับ
มีครับเป็นเบอร์โทรของวุฒิเองนะครับ เบอร์โทรนะครับ086ครับ3699037ครับ
อีกทีครับคุณวุฒิเผื่อเขาจะฮะ
อ่า 086ครับ3699037ครับ
ฮะ
ติดต่อคุณวุฒิได้เลย
ติดต่อคุณวุฒิได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
เก่าฉันขอให้เรา พักกันสักวันค่อยกลับมาพัก พัก พักกันสักก่อนให้รู้แน่นอนตกลงกันก่อนว่าจะไม่รัก
ตอนนี้เนี่ยฮะเราก็อยู่ที่เดอะธารารีสอร์ทแล้ว
แล้วห้องไหนที่จะพาไปนอนล่ะครับ
ที่นี่แหละฮะดูบรรยากาศภายในห้องนะฮะโดยรวมนะฮะมีต้นไม้นะฮะก็สร้างแบบไทยนะฮะคือเนี่ยเพื่ออยากให้คนที่มาพักเนี่ยได้รู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านตัวเอง
ครับ
บรรยากาศภายนอกเนี่ยก็ภายข้างนอกเนี่ยก็ดูสบายมากๆเลยครับมา
แล้ว สวยมากนะครับ
ใช่ครับสวยมากจริงๆฮะ
และนี่คืออะไรครับยากุซ่าใช่ไหมครับ
บอล จากุซี่บอล อย่าไปฟังเขาเลยฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮะบรรยากาศสวยขนาดนี้นะฮะแต่ว่าภายในห้องเนี่ย จะสวยขนาดไหนฮะผม
ผมก็อยากจะลองไปนอนแล้วครับ
ถ้าอดใจไม่ไหวนะฮะไปกันดีกว่าฮะไปดูในห้องพักว่าจะสวยขนาดไหนฮะจะว้าวขนาดไหน
ชัวร์ไม่ต้องกลัวมีใบรับรอง ISO ไม่มีพิษไม่มีภัยจะมีก็แต่
ท่องไปในยามราตรี สะดวกสบายสิ้นดี ขาดไปเพียงอย่างไม่มี คือขาดคู่ชมสมฤดี ก็ใครต่อใครนะเขาคู่กันบอกรักสัมพันธ์จูจี ส่วนฉันต้องอยู่เพียงคนเดียวไม่มีตัวเธอมาเจ้าเจียวเงียบเหงาสิ้นดีโทเธอเดินมาและเดินผ่านไปกี่ที่กี่หนไม่เคยสนใจจะให้ทำใจ ยังไง เดินมาและก็เดินจากไปแค่อยากมีใคร มีใจ ไปเที่ยวกันไหม ถ้าเธอโอเคฉันก็ดีถ้าเธอว่าไม่คงที่ช้างกะละปี
โอ้ย
โอ้ ย
บอล
ครับ
พี่มีอะไรจะถามหน่อย รู้ไหมว่าทำไมที่เนี่ยชื่อเดอะธารารีสอร์ท
ก็เพราะว่าที่ตั้งติดกับทะเลไงครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วเป็นเพราะอะไรล่ะครับ
โอ้โหเพราะที่นี่นะฮะ เขาใช้นามสกุลของเจ้าของนะฮะเพราะนามสกุลของเจ้าของเนี่ยนามสกุลว่าธาราสินเขาเลยดัดแปลงมาเป็นเดอะธารารีสอร์ทนั่นเอง
โอ้โห
โอ้โหแค่นี้ get หรือยังครับ
get เลยครับ
get แล้วนะฮะอ่าฮะที่มาของที่นี่คือเดอะธารารีสอร์ทเองนั่นเองฮะ
อ๋อ
แล้วรู้ไหมว่าที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหน
แล้วที่ไหนล่ะครับ
ที่นี่นะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยได้เดินทางมาจากกรุงเทพนะฮะเดินตรงมาถนนสุขุมวิทนะฮะมาถึงพัทยาใต้นะฮะจะอยู่กับเยื้องโลตัสพัทยาใต้
เป็นไงครับ โอ้โห
ฮะด้านหน้าจะเป็นร้านอาหารเรือไม้นะฮะ เรือไม้อาหารเรือไม้เนี่ยด้านหลังจะเป็นเดอะธารารีสอร์ทแห่งนี้นี่เอง
อ้าวโหที่เราอยู่นี่ไงครับ
ใช่ร้านอาหารเรือไม้นี่ฮะเป็นเจ้าของเดียวกันกับเดอะธารารีสอร์ทด้วยนะครับ เห็นไหมฮะเดินทางมาไม่ยากเลยฮะถ้าเกิดสนใจนะฮะอย่าลืมแวะมาที่เดอะธารารีสอร์ทแห่งนี้ด้วยนะครับแหม
เดอะธารารีสอร์ทครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมนะฮะ ทริปนี้เนี่ยผมพาเนี่ยท่านผู้ชมมาเที่ยวที่พัทยาเป็นไงฮะท่านผู้ชมมีสถานที่ว้าวๆหลายที่เลยนะฮะที่ผมพาท่านผู้ชมไปนะฮะ
มีทั้งสัตว์ประหลาด
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวสปา
แล้วก็ที่พักผ่อน
แล้วก็ที่พักว้าวๆแบบนี้นะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยฮะอยากจะส่งความคิดเห็นกับสถานที่ว้าวๆในมุมมองของท่านผู้ชมนะฮะส่งมาได้ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยเลยครับสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ย เราก็สองคนนะฮะต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกับรายการว้าวไทยแลนด์
ก่อนครับสวัสดีครับ ว้าว
ไปแล้วครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่อังคารหน้านะครับ บ บ๊ายบาย
ถ้าเธอว่าไม่คงชี้ชามกันละปี